ไปกันที่สระบุรีนะคะไปดูความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจสภ.มวกเหล็กสระบุรีเนี่ยนะคะได้รับแจ้งจากหญิงคนหนึ่งนะคะบอกว่ามีคนร้ายไม่รู้ว่ามีกี่คนเหมือนกันคุณผู้ชมคะไปบุกอุ้มน้องชายของเธอนะคะคือนายอดุลมีทองขาวอายุ 39 ปีเป็นเจ้าของฟาร์มวัวแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมออกไปจากบ้านพักในพื้นที่อำเภอมวกเหล็กช่วงเช้ามืดของวันที่ 4 กันยายนนะคะสุดท้ายไปพบศพน้องชายเสียชีวิตที่ป่ายูคาลิปตัสนะคะในอำเภอมวกเหล็กสภาพน้องชายเนี่ยคือถูกทำร้ายร่างกายค่ะและที่หัวเนี่ยนะคะมีรอยแตกเป็นแผลฉกรรจ์แล้วก็ยังถูกยิงด้วยปืนอีกด้วยนะคุณผู้ชมคะเรียกว่าปืนเนี่ยทะลุขมับขวาโหดเหี้ยมเหลือเกินนะคะชุดสืบสวนสภ.มวกเหล็กค่ะก็เลยไปค้นหาเบาะแสต่างๆจนสามารถคุมตัวนายมนูญหลัดดีซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มวัวที่อยู่ใกล้เคียงมาสอบปากคำมนูญเนี่ยก็อ้างว่าเขาเป็นคนก่อเหตุฆ่าอดุลจริงแต่ทำเพียงแค่คนเดียวแต่พอสอบปากคำมันมีพิรุธบางอย่างเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะก็เลยถูกเค้นสอบอย่างหนักเลยนะคะสุดท้ายยอมเปิดปากรับสารภาพว่าไม่ได้ก่อเหตุเพียงแค่คนเดียวค่ะก็เลยมีการขยายผลจับกุมนายณรงค์ฤทธิ์รักษะน้อยนะคะที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งซึ่งรู้เห็นเหตุการณ์นี้มาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะคะทั้งคู่ให้การรับสารภาพค่ะว่าในคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันอยู่2คนพอเมากลุ่มๆพอได้ที่ปุ๊บเนี่ยมนูนก็เลยชวนกันไปที่บ้านของผู้ตายไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวเพราะว่าถูกกล่าวหาว่าไปก่อเหตุขโมยไม้ที่มีคนมาฝากขายทั้งที่ปฏิเสธมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ยังถูกผู้ตายเนี่ยข่มขู่ว่าจะแจ้งความดำเนินคดีด้วยพอไปถึงบ้านผู้ตายค่ะก็มีการพูดคุยตกลงปัญหากันแต่ไปมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงซะก่อนคุณผู้ชมคะนายมนูนก็เลยใช้ค้อนยางเนี่ยตีที่หัวของผู้ตาย 2-3 ครั้งแล้วก็อุ้มผู้ตายใส่ไว้ท้ายรถเก๋งส่วนณรงค์ฤทธิ์เนี่ยนะคะนั่งสังเกตการอยู่ภายในรถ จากนั้นค่ะมนูนขับรถเก๋งนำผู้ตายไปทิ้งที่ป่ายูคาลิปตัสนะคะซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก10 กิโลเมตรได้แล้วก็มีการใช้ปืนยิงผู้ตาย3 นัดเพื่อให้แน่ใจว่าตายแน่ๆแล้วนะคะแล้วก็ขับรถกลับบ้านค่ะปืนกระบอกที่ว่านี้เนี่ยมนูนได้ให้นายณรงค์ฤทธิ์เป็นคนเก็บเอาไว้ทางพนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นแล้วก็บุกรุกเคหสถานในยามวิกาลด้วยนะคะวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรเดินทางมาที่ตรวจสอบคดีโดยตัวเองด้วยนะคะก็สอบถามสาเหตุการฆ่าผู้ต้องหาแล้วก็ตรวจดูรถเก๋งโตโยต้าสีดำที่นำร่างผู้ตายไปทิ้งแต่ว่า ในขั้นต้นเนี่ยนะคะทางตำรวจก็ไม่ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่อย่างใดค่ะ